เพลงนี้นะครับมอบหมายกับตำรวจทุกคนนะครับ ไม่มีใครรู้จักตำรวจดีแต่กับเมื่อเราเองนะครับ เพลงตำรวจปวดใจครับ สนุกสนานครับอย่าคิดอะไรมาก อย่าฆ่าตัวตายทั่วไม้ปลามาด้วยเกิดเป็นตำรวจคิดแล้วมันจะปวดใจ ทำดีเบอร์ตัวทำชั่วไม่ได้เลย ทำดีเท่าไรทำดีแค่ให้ชาวบ้านอย่างดา เกลียดกันจริงเกลียดกันจังไม่ใครชอบเวลาเปิดสอบสมัครกันตั้งแทนว่า ชอบเข้ามาใจเข้ามาให้คนด่าทำเอาไว้ตาชาวบ้านก็ด่าแน่นอน พอเราจับกาว่านักแรงพอไม่จับไม่แจ้งกาว่าไม่ทำอะไร ลำบากเหมือนกันลำบากหัวกาใจ ทำอย่างอื่นไม่ได้ทำใจอย่างเดียวทุกเทศกาลคนอื่นลบบ้านกันหมดพอเรานั่งรันทด หดหัวใจ ถ้าเว้นอยู่ด้านลบบ้านกับพี่เผื่อไรเจ็ดวันอันตรายจึงไม่ได้ลบบ้านคิดถึงเธอแล้วเมื่อทำตาเชื่อนเชื่อนหัวเมียได้เพื่อนทำตาเชื่อนเพื่อนแก่ตายอยู่เวียนเจ็ดวันก็บอกว่าอันตรายพี่อยู่ชายแดนตาย เป็นอันตรายอยู่ทุกวัน